เกิดหยังขึ้นครับกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ คิดบ่ถึงว่าสิมีศิลปินลงเยอะปานนี้พี่น้อง มีเทิงน้อย มีเทิงใหญ่ มาลุ้นกันว่านางเอกสาวน้อยลำเพลินโชว์คนต่อไปสิแม่นน้องเดียณัฐชาบ่พี่น้อง
ย่านลูกสาวหน้าลา ผมมีความเชื่อเด้ คิดดีทำดี ทำดีให้ถูกคนอุ๋งอิ๋งนี่คือ ถ้าเป็นผ้ากับผ้า ผ้าขาวผ้าใสบริสุทธิ์นะครับ เราทำดีกับสิ่งที่มันบริสุทธิ์ มันมีแต่ บอกบ่ถืก มันแต่เจริญไปหน้า แสนแตกเรียบร้อย พีเตอร์ปิดยอดให้แล้วครับ
วันนี้หนูออร่าจับมากจ้ะ ออร่าจับมากเลย มา นึกว่าดาราไหม ดาราจีนนี่สิแม่ คือดาราจีนไหมท่านแม่ มันงาม มันงาม
เด้อจ้าเด้อ
ผมชื่อยูริ
ถ้าซื้อผู้เบายังหลงอยู่ ยูกิพะนะ ยูริ ยูริ
บอกให้ได้กลับครับผม ถามมาจีบผู้สาวได้นี่ครับ
เฮ้ย มึงคิดดีแล้วติหา มึงสิออกมันแพงวะนี่ฮะ
สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งทั่วโลกทั่วประเทศพี่น้อง จังใดก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ พ่อใหญ่ Niyomwee Jo1 ในเด้อพี่น้อง ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ เมื่อคืนนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ก็ได้ปิดฤดูกาลลงแบบสวยงามพี่น้อง ฟ้าแจ้งจ่างป่างผลก็บ่มีพี่น้อง โอ้ย สุดยอดเลยนะฮะ เพิ่นบาตะปูได้พี่น้อง อ่อนซ้อนพวงมาลัยเนาะพี่น้อง ได้กันทุกคนนะฮะ เมื่อคืนนี่โพดแล้ว ก่อนอื่นก่อนไกลก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งพ่อกานต์ชัยนี่เนาะ ลาวไลฟ์สดมาลัยให้อีหล่าเมื่อคืนนี่แม่พี่น้อง ลาวคาดไว้ 30,000 หนึ่งเด้ แต่ว่าเกินคาดพี่น้อง แสนแตก ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งวินาทีแสนแตกเป็นจังใดเนาะ ก็ดีอกดีใจกับลูกกับเต้า พี่น้องเอ้ย แฮงย้านบ่ได้อยู่ แม่นบ่พี่น้อง พ่อใหญ่กานต์ชัยว่าย้านลูกหน้าลาว่าซั่น ไปบัดสิบ่มีมาลัยนำเขา ผู้อื่นเขาบัดโอนต้นเอ็นเทนอยู่ เขาปิดวงเนาะ อันนี้น้องก็รับเชิญมาวงสองซื่อๆ ย้านบ่มีมาลัยนะ ก็เลยไลฟ์สดให้ลูกเมื่อวานนี่ โอ้ย เป็นหยังบุญพี่น้อง นี่แหละน้องอุ๋งอิ๋ง ตกน้ำบ่ไหล ตกไฟบ่ไหม้พี่น้องเอ้ย เป็นสิ่งมหัศจรรย์อีหลีพี่น้อง พ่อแม่ FC เพิ่นก็โอนบึนวันบึนวันมาพี่น้องเอ้ย ว่าสิบ่ได้เป็นแสนเนาะ ว่าสิได้จักสองสามหมื่นซะเด้อ ความคิดก็ได้ เอามาเบิ่งพ่อใหญ่กานต์ชัยจักหน่อยพี่น้อง เชิญครับ
ย้านลูกสาวหน้าลา ผมมีความเชื่อเด้ คิดดีทำดี ทำดีให้ถูกคน อุ๋งอิ๋งนี่คือ ถ้าเป็นผ้ากับผ้า ผ้าขาวผ้าใสบริสุทธิ์นะครับ เราทำดีกับสิ่งที่มันบริสุทธิ์ มันมีแต่ บอกบ่ถืก มันแต่เจริญไปหน้า เสื้อคอยโลดพี่น้อง แม่แต๋วหวัดดี หวัดดี โอ้ แม่แต๋วนี่บ่พลาดอีหลีเนาะ ของพ่อ 792 ขอบคุณทุกยอดเลยนะครับผม ใครก็จะเด่นจะดังอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมก็ให้กำลังใจลูกสาวมาอันดับหนึ่งคือเก่า ใครจะดังทะลุฟ้ายังไงก็ไม่ได้สนใจนะครับ สนใจแค่ลูกสาวคนเดียว ขอบคุณทุกยอดนะครับผม อ่านไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับ อุ๋งอิ๋งเป็นสิ่งที่ เกิดว่าสิ่งมหัศจรรย์ คอยตั้งเป้าแค่30,000เลยเชื่อไหมว่าเวลาไลฟ์สดมาลัยเปิดวงปิดวงนี่จะถูกหวยบ่อยถูกกันบ่อยแม้คนเมือง7,000คนนะจะไปคล้องเองเลยมาลัยวันนี้จะไปคล้องเอง จะอยู่กับลูกสาววันนี้นะครับนางไม่เหมือนเด็กน้อยนางบอกไม่ถูกเอาพี่ 60,536 คะแนนเหมือนเดิมนะครับ 660,536 อันนี้ยอดมาลัยปิดวงนะครับแต่อีก 13,000 กับ 14,000 ครับพี่น้องครับ สุดยอดเลยขนลุกครับพี่น้องเพื่อลูกสาวครับวันนี้ เพื่อลูกสาวครับจะแสนแตกหรือเปล่ามาลุ้นกันเรียกกันได้พี่น้องโออูยิงเพียงโออูยิงเพียงโออูยิงเพียงเห็นตอนนี้อีก15นาทีครบ1ชั่วโมงครับไลฟ์สดเดี๋ยว ยอดใหญ่ครับ มียอดใหญ่เข้ามาอีก11,000แสนแตกแล้ว อู้ ใช่ไหม แตกเรียบร้อยครับของใคร11,000นี่ไงพีเตอร์อู้ขอบคุณพี่เตอร์สาธุสาธุมาแล้วพี่เตอร์พี่เตอร์ขอบคุณพี่เตอร์นะครับ ให้พ่อการ 1,000 คะแนนให้อีหลา 10,000 คะแนนแสนแตกเรียบร้อยพี่เตอร์ปิดยอดให้แล้วครับวันนี้ขอบคุณพี่เตอร์กับแม่กาโม่นะครับผมขนลุกเลยไม่ถึงชั่วโมงครับ45นาทีแสนแตกวันนี้เราจะทำมาลัย100,000นะครับแล้วก็เศษที่เหลือเราจะเอารวมเป็น60536แล้วก็บวกอีกนิดหน่อยนะครับผม
ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC พลังเงียบทุกท่านนะครับดีใจนำอีหลาเนาะพี่น้องสิพาพี่น้องมาเบิ่งอันนี้พี่น้องสาวน้อยลำเพลินโชว์ศิลปินเป็นหยังคือลงหลายแท้พี่น้องบ่ว่าสิเป็นนิวเจนบ่ว่าสิเป็นแม่พญาหรือหัวหน้าท็อปจังซี่เนาะท็อปธนชัยเนาะแล้วก็บอยเบิกบานแม่พี่น้องตลกกันแม่ลงอีกแม่แปลกบ่พี่น้องแต่ไล่ๆเบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้เก้าท่านเลยเด้พี่น้องศิลปินลงนี่นะฮะมีไผแน่เดี๋ยวผมสิมาอ่านสู่ฟังพี่น้องก็มีท็อปธนชัยนะฮะก้อยสฤณีคำแค้นฟอร์ดเจ๋งเป้งแม่ติ๋มบอยเบิกบานสกายน้องก้องเบิ่งเอาพี่น้องเก้าคนละแม่มีแต่ศิลปินตัวหลักเลยพี่น้องไล่มานี่เนาะจังแม่ติ๋มจังสิท็อปธนชัยจังสิบอยเบิกบานจังสิแม่เนาะเอ๊ะเกิดหยังขึ้นพี่น้องคือแม่นเขาเจ้าสิไปตั้งคณะใหม่ติคือออกหลายคนแต่เป็นทีมเลยเกียบซ้ำทีมฟุตบอลพี่น้องนะฮะแบบนี้บอสโจเราก็ใจบ่ดีกันเนาะพี่น้องออกหลายโพดแม่นบ่เราก็ต้องคิดเนาะจังทางด้านแม่ติ๋มจังซี่เนาะแม่พญาจังซี่ก็เด็กน้อยก็เห็นเราทองก่อนล่ำมันอันทำนองขอนแก่นอยู่ได้พี่น้องแสดงว่าเราสิไปขึ้นหมอลำทางขอนแก่นพุ่นละพี่น้องเนาะจังค่อยตะเบิ่งเอาเราสิไปอยู่วงใดนะฮะหรือเราอาจจะไปอยู่วงเก่าเราก็ได้ปฐมบันเทิงศิลป์นั่นแม่พี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นไปได้นะฮะท็อปธนชัยนี่ก็บ่แน่นะฮะเราอาจจะไปตั้งวงเองก็ได้นะฮะก็มีแววทางไปตั้งวงใหม่พุ่นละท็อปธนชัยนี่เนาะนะครับบอยเบิกบานจักเราสิไปอยู่ไสนะฮะอันนี้ก็บ่ฮู้จักคือกันคือมันสิไปกับท็อปบุนี่เนาะกับเด็กน้อยนิวเจนก็หลายคนนะฮะก็จังค่อยติดตามถ้าเบิ่งเอานะฮะแต่สิเอาบรรยากาศของน้องก้อยนี่เนาะไม่พ่อแม่ได้เบิ่งเมื่อคืนนี่เราอำลาบนเวทีสาวน้อยลำเพิ่นโชว์เลยครับเมื่อคืนนี่นะครับเพราะสาเหตุหยังเราจังได้ลาลงเนาะก้อยชาลินีนี่แหละพี่น้องเราบ่สำบายพี่น้องเราป่วยตัวเราไปรักษาตนตัวเราก่อนอันพุ่นละกันดีหายขาดกันคือจากมาก็จังมาว่าซั่นนะฮะทางบ่โจก็รับเสมอว่าซั่น อันนี้บอสโจเราก็ให้โอกาสอยู่แล้วนะครับพี่น้องเอามาเบิ่งบรรยากาศจักหน่อยพี่น้องเชิญครับ
นี่ก็ เป็นมือปิดฤดูกาลนะคะ
เป็นยังไงล่ะ คือพอคือให้มือนี้ทัวร์เป็นความทรงจำดีๆนะครับประชาสัมพันธ์โบพี่น้องนะครับก็คือนะครับในฤดูกาลนี้น้องได้ทำหน้าที่เสร็จสิ้นอย่างสมบูรณ์นะครับแต่ว่าฤดูกาลหน้าน้องไม่สามารถไปต่อได้ด้วยร่างกายและสุขภาพเนาะขอเอาไปบรรดาแฟนๆแล้วก็
ค่ะ ฤดูกาลหนึ่งที่ผ่านมาหนูขอบคุณค่ะ ขอบคุณพ่อโจค่ะ ขอบคุณซอนุชละค่ะ ขอบคุณเฮียหน่อยค่ะ ที่มอบ สั่งสรรค์ผลงานกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ในหนึ่งฤดูกาลที่ผ่านมาค่ะ ลงไปบ่ได้ลงไปขึ้นคณะไหนหรือว่าไปเป็นนางเอกคณะไหนด้วยค่ะ เพราะว่าบ้านหลังนี้ค่ะ เป็นบ้านหลังสุดท้ายที่น้องก้อยสิได้ทำหน้าที่เป็นนางเอกหมอลำก็คือเว้ากับพ่อโจตลอดอยู่แล้วว่าพ่อเอิญหนูได้ตลอดเวลาค่ะ แต่ว่า ตอนนี้สุขภาพร่างกายหนูบ่ค่อยดีค่ะ คือจะเสียงต้องงดใส่3 เดือนค่ะ เพราะว่าเส้นเสียงหนูอักเสบก็คือแพ้บุหรี่มือสองค่ะแล้วก็ท้องก็คือเป็นมาได้สักระยะเป็นตั้งแต่เป็นสาวพุ่นละค่ะ
ครับ
เป็นประจำเดือนมาแต่บ่คิดว่าเจ้าของมาเมื่อหนึ่งซีดมันสิแตกในท้องแล้วก็รังไข่แตกค่ะบัดนี้สุขภาพก็เลยบ่ค่อยดี ที่ผ่านมาก็คือลาเข้าโรงพยาบาลเจ็บออดๆแอดๆมาตลอด
ครับ
ก็เลยพิจารณาเจ้าของค่ะได้สักพักหนึงแล้วว่า ยังทำหน้าที่บ่ทันได้เต็มที่กับทั้งเป็นห่วงวงนำค่ะย่านพาวงไปใดบ่ดี
โดยร่างกายและสุขภาพพี่น้องครับส่งกำลังใจให้สำหรับก้อยชลินีเพิ่นมาบ่ได้ไปเป็นวงใสขอรักษาตัวก็ขอให้อีหลาหายเร็วๆเด้อลูกเด้อเดี๋ยววันดีๆโอกาสดีๆค่อยกลับมาสร้างความสุขให้แฟนๆสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วกันพ่อโจยินดีต้อนรับเสมอครับ
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละครับน้องก้อยก็ได้อธิบายสู่ฟังแล้วเนาะสาเหตุที่น้องเราได้ลงนะฮะก็คืออาการเจ็บอาการป่วยแล้วพี่น้องเอารักษาตนรักษาตัวหายไวๆเด้อล่ะเด้อแล้วเฮามาลุ้นกันครับบัดนี้ว่าทางบอสโจเราสิดันผู้ใดขึ้นแทนน้องก้อยพี่น้องสิแม่นน้องเดียบ่เดียณัฐชาบ่นี่ หรือสิเป็นผู้อื่นนะฮะแต่ว่าทาง FC เพิ่นก็คอมเมนต์มาหลายว่าน้องเดียแน่นอนว่าซั่น นี่ล่ะพี่น้องเฮาจังค่อยมาลุ้นกันเนาะเปิดฤดูกาลหน้าสิเป็นผู้ใดพี่น้องสิแม่นน้องเดียบ่แค่นั้นล่ะหรือสิเป็นผู้อื่นนะฮะเอาจังค่อยติดตามพี่น้องบัดนี้สิหันมาเว้าเรื่องอีหลาอุ๋งอิ๋งนี่พี่น้องหมอลำสตอรี่เนาะเพิ่นได้ลงไว้ว่าจังไดพี่น้องน้องอิงคว้าอันดับหนึ่งหมอลำหญิงที่ทรงอิทธิพลวัดคะแนนจากความนิยมกว่า 80% เด้พี่น้องบ่ธรรมดาเด้เรียกได้ว่าพูดถึงชื่อศิลปินที่โด่งดังในตอนนี้นี่จะต้องมีชื่อน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงติดมาแน่นอนนะครับเพราะว่าตั้งแต่น้องเขามาจนฮอดตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะชื่อของน้องนี่ก็บ่เคยหายไปจากโลกโซเชียลเลยแม่นบ่พี่น้องนะครับจะโพสอะไรหรือพูดอะไรก็สร้างชื่อเอาไปออกไปเว้าไปว่าปึ๊ดแม่นบ่พี่น้องล่าสุดมาไล่ปิดวงที่เป็นแฟนคลับร่วมกันโอนเนาะของข้อให้อีหล่าทะยานสิเข้า1 ล้านแล้วพี่น้องเดี๋ยวนี้600,000กว่าสิ700,000แล้วนะแต่เมื่อคืนนี่ปิดวงของสาวน้อยลำเพลินโชว์พ่อใหญ่กานต์ชัยก็ไล่อีหล่าได้เป็นแสนเด้บ่ได้ร่วมกันกับมาไล่ปิดวงเงินสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้พี่น้องคนละอันเด้นะฮะจังได้ก็ฮอดแน่นอนนี่ล้านนี่ว่าเอาไปเนาะพี่น้องนี่ทางหมอลำสตอรี่เพิ่นก็ได้ลงไว้พี่น้องเพิ่นได้วัดความนิยมจากศิลปินหญิงทั่วประเทศผู้ทรงอิทธิพลมากที่สุดคือน้องอุ๋งอิ๋ง 80% นะครับสุดยอดอีหล่านะฮะเมื่อคืนก็สิพามาเบิ่งความน่ารักของพ่อกับลูกเนาะเพิ่นย่องลูกเพิ่นว่าคือดาราจีนว่าซั่นพี่น้องเพิ่นพอใจว่าซั่นน้องหญิงยิ้มมุยมุยอยู่พี่น้องเอ้ยนะฮะบาดนี้คือร้องคู่กับน้องยูริเนาะเพิ่นไปหลงซื้อยุกิว่าซั่นปล่อยไก่โตใหญ่พี่น้องบอสโจจำว่าโอ้ยแต่ซื้อผู้เบาก็บ่จักอยู่ว่าซั่นบอสโจหึงลูกสาวพี่น้องสิมีอาการจังได๋สิพาพี่น้องมาเบิ่งแล้วก็เสียมลาพาจากพี่น้องไปเลยนะครับในคลิปนี้เนาะคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่กดติดตามกดไลค์กดแชร์พ่อใหญ่นิยมเจวันในเด้อพี่น้องขอบคุญขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับเอาอยู่ดีไม่แห้งสุขผู้สุขคนสุขภาพแข็งแรงสวัสดีครับ
วันนี้ออร่าออร่า ออร่าจับเลย วันนี้หนูออร่าจับมากจ้ะออร่าจับมากเลย มามันคือนึกว่าดาราไหม ดาราจีนนี่สิไหม คือดาราจีนไหมท่านไหม เป็นงามเป็นงาม ฟังลูกอัด
ข้าวลีลาวดี ชื่อยุกิเด้อจ้าเด้อ
ผมซื้อยูริ
เอาได้บ่
My God.
แต่สื่อผู้เบายังหลงอยู่ยุกิพะนะ ยูริลูกยูริยูริ
พ่อ เพราะนั้นนัดกันน้ำเพิ่นอยู่
นึกว่ามันกลับแล้ว
อุ้ยบอกให้ได้กลับครับผมถามมาจีบผู้สาวได้นี่ครับ
เฮ้ย เฮ้ย มึงคิดดีแล้วตีหามึงสิออกมันแพงวะเนี่ยฮะ พอสูเลยนะพอบิ๊กเลยนะ
กลับแล้วครับ
โอกลับแล้วสิ
แกครับ
เออเดี๋ยวจะเคลียร์กับพอบิ๊ก
ครับผม
น้องยูริโตเกียวมิวสิกนะครับฝากไว้ด้วย
เอาเพิ่นซื้อยูรีบ่ค่ะ
ยูริยูริไม่ใช่ยูกิ
หนูก็ว่ายุกีผู้เดียว
อันนั้นยูกิไหทองคำตัว